บอกว่าคนปฏิบัติเนสชิกเนสชิกแต่ไม่รู้ว่า ปฏิบัติยังไงคืออะไรเนสชิกคืออะไรก็อดนอนกันหัวทิ่มหัวตำ นั่งหลับทั้งคืนไม่ได้ประโยชน์เลย ได้แต่แค่ว่านั่งหลับ แล้ว สว่างรุ่งอรุณก็ ภูมิใจแล้วว่าได้เนสชิกทั้งคืน แต่มันนั่งหลับไม่ได้ประโยชน์เลย งั้น เนสชิกมัน มันคือความมีสติสัมปชัญญะตื่นรู้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ทุกปัจจุบันขณะ นั่นคือเนสชิก เป็นปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะเนสชิกคือปัจจุบันปัจจุบันขณะปัจจุบันธรรมนี่เอง มีสติตื่นรู้อยู่ทุกปัจจุบันขณะอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ก็คือปัจจุบันธรรม อดีตเป็นธรรมเมาหลงอดีตเป็นธรรมเมาหลงหลงไหลไปตามอดีตหลงไปกับเรื่องราวในอดีตธรรมเมา หลงไปในอนาคตหลงไหลไปอนาคตไปกังวลใจในอนาคตเพ้อฝันไปในอนาคตเป็นธรรมเมา จะแม้แต่จะเอานิพพานในอนาคตก็เป็นธรรมเมา หลงไปในอดีตแล้วไม่แล้วจบไม่จบเล่นไม่เลิก คับแค้นน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจติดอยู่ในความรักความชัง ก็เล่นไม่เลิกก็ทีอันนี้ก็ ยึดไม่เลิกโกรธไม่เลิกแค้นไม่เลิก เนี่ยมัน จบไม่จบแล้วไม่แล้ว อันนี้ก็หลงเรียกว่าหลง หลงอดีตเป็นธรรมเมาหลงอนาคต เพ้อฝัน ไม่อยู่กับปัจจุบัน เพ้อฝันไปในอนาคตแม้แต่นิพพานก็จะไปเอาในอนาคต กังวลไปกับอนาคตอันนี้เป็นธรรมเมาเมาธรรมเมาก็เหมือนคนเมาเหล้าเมายาเสพติดอ่ะไม่มีสติสัมปชัญญะ นี่ธรรมะธรรมโมมีแต่ปัจจุบันปัจจุบันตอนนั้นที่เป็นธรรมหลุดจากปัจจุบันแล้วไม่มีอะไรเป็นธรรมเนี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายท่านก็ ปัจจุบันธรรมเนี่ย ธรรมะธรรมโมมีแต่ปัจจุบันหลุดจากปัจจุบันแล้วไม่มีอะไรเป็นธรรมอดีตเป็นธรรมเมาหลงอดีตเป็นธรรมเมาหลงอนาคตเป็นธรรมเมา รู้ปัจจุบันละปัจจุบันที่จะปัจจุบันรู้ซื่อๆปัจจุบัน สติตั้งที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจ รู้ปัจจุบันละปัจจุบันรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆฮู้ซื่อๆฮู้ซื่อๆภาษาอีสานภาษาอุบลท่านเป็นคนอุบล ฮู้ซื่อๆฮู้ซื่อๆรู้ซื่อๆตรงไปตรงมาคำว่ารู้ซื่อๆคือ อาการของจิตอาการของกายอาการของใจ มันเป็นอย่างไรก็รับรู้ไปอย่างนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมอารมณ์เนี่ยเขาเป็นยังไงก็รับรู้เขาตรงๆอย่างที่รับรู้ตรงเนี่ยรับเขารับรู้อย่างไงก็รับรู้ตรงๆอย่างที่รับรู้ เรียกว่าซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่มีความลำเอียงเอ็นเอียง คือเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่มีเอ็นเอียงด้วยอคติสี่คือลำเอียงอคติด้วยความรักชอบใจอยากได้อยากเอาอยากเอาดูดเข้ามาหาตัวเอง ลำเอียงด้วยความเกลียดชังดิ้นรนผลักไสปรับแต่งแก้ไข พยายามจัดการหนีเขาเนี่ย อันเนี้ยมันลำเอียงเพราะความไม่ชอบ ลำเอียงเพราะความหลงเนี่ยความหลงความไม่รู้เนี่ยหลงหลงแล้วยังไม่รู้ว่าหลงแต่คิดว่าตัวเองรู้แต่แต่จริงๆหลง หลงอยู่เนี่ยไหลหลงไป รู้ไปเนี่ยเรียกว่ารู้ก็คิดติดกันไปรู้ก็คิดติดกันไปอย่างเงี้ยหลงรู้กับอารมณ์ก็ติดกันไปติดไปกับความคิดอารมณ์ติดไปกับความรู้สึก ว่างโล่งโปร่งเบาสบายรังเกียจอารมณ์ไม่สบายใจว่างใจว่างไหลติดไปอย่างเงี้ยหลงติดไปอันนี้มันไม่ใช่รู้มันเป็นหลง หลง เนี่ย เพราะฉะนั้นลำเอียงเพราะ ความรักลำเอียงเพราะความเกลียดชังลำเอียงเพราะความหลงลำเอียงเพราะความกลัวกลัว กลัววิตกกังวลไปหมดอันเนี้ย อันนี้มันไอ้ไม่ใช่รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆคือไม่มีอคติสี่ในทุกปัจจุบันกระทบต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วแต่เจตสิกคือผู้รู้ทั้งผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคเนี่ยการรับไอ้ผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคทุกปัจจุบันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้เป็นอาการที่ถูกรู้ของจิตดวงถัดไปเรื่อยไปนั้นจิตผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคจิตที่เกิดมารับรู้ทุกดวงเนี่ยพูดพูดภาคทุกดวงแม้แต่จิตของพระอรหันต์ก็พูดภาคทุกดวงในใจแต่ไม่มีผู้ยึดแค่นั้นเองไม่มีผู้เสวยแต่ก็คิดนึกถึงตอนปรุงแต่งรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่ รู้ควรพูดควรพูดไม่ควรพูดรู้อะไรเป็นสุขเป็นทุกข์รู้อะไรเป็นเป็นทุกข์สมุทัยรู้อะไรเป็นนิโรธมรรครู้อะไรเป็นนิพพานนิพพานเป็นอกริยาจิตที่พ้นจากมรรคแล้วมรรคอริยมรรคมีองค์แปดยังเป็นกิริยาจิตอยู่ นิพพานคือพ้นจากเป็นอกริยาจิตพ้นจากกิริยาจิตพ้นจากมรรคแล้วนั่นพระอรหันต์ท่านรู้หมดแล้วรู้รู้แจ้งไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยรู้หมดเลย รู้หมดท่านรู้หมด รู้อะไรเป็นอะไรไม่ใช่ว่า รู้กระทบอะไรรู้รับรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออเอออย่างเดียวเป็นโรคเอออย่างเดียวเอออย่างเดียวว่างอย่างเดียวไม่รู้อะไรที่นั่นพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านว่าโง่ดักดานปฏิบัติโง่ดักดานมากี่ภพกี่ชาติ มาชาตินี้ก็ปฏิบัติโง่ดักดานทำเป็นแกล้งกบไว้เนี่ย เนี่ยจนกระทั่งมามาถึงเมื่อเช้านี้ก็ยังเจอก็ยังเนี่ยสอนมานานกี่ปีฮะเนี่ย พ่อแม่ครูอาจารย์ทำนายไว้เนี่ยก็ยังต้องห้าสิบกว่าแปดห้าสิบแปดปีอยู่ในวันนี้นี่จนถึงบัดนี้สอนมาเนี่ยก็ยังเนี่ยยัง ยังยังกดข่มกันไว้อึดข้างในเก็บกดไว้เต็มเลยไม่ได้ไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้ปล่อยออก เก็บไว้ไม่คิดอะไรไม่ยึดอะไรใจสบายแต่จริงๆโอ้โหข้างในเต็มเลยเป็นเป็นไหปลาร้าเน่า เป็นไหปลาร้าเน่าเต็มเลยเก็บไว้หมดเลยสารพัด ตั้งแต่หนไหนแต่หนไหนไม่รู้แล้วก็ว่างไม่คิดอะไรโอ้โหระเบิดไหปลาร้าออกมา มีแต่ไหปลาร้าเน่ามีแต่เรื่องเรื่องติดอยู่ในความรักความชังความไม่พอใจความทุกข์ความกลัวความกังวลวิตกกังวลเศร้าหมองไอ้ที่มันสบายใจไม่คิดอะไรสบายใจโอ้โหนั่นแหละ ตัวดีเลยตัวดีตัวดีเนี่ย นั้นไอ้ที่มีเนสชิกเนสชิกเนี่ยก็คือไอ้มีสติตื่นรู้ทุกปัจจุบัน อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์คือปล่อยให้มันออกมา ที่ว่าไอ้ที่มันอยู่ในในใจอ่ะที่มันเก็บหมักหมมหมักหมมสั่งสมไว้เป็นปลาเน่าเป็นตัวเหี้ยเณรอรหันต์เจ็ดขวบสอนพระโพธิละพระใบลานเปล่าเนี่ยจำได้จำคำสอนพระเจ้าได้หมดเป็นอาจารย์ใหญ่แต่ ปรากฏว่าเจอหน้าพระเจ้าเรียกแต่พระใบลานเปล่ายังไงล่ะพระใบลานเปล่าพระใบลานเปล่าไม่ไม่มีแต่ความทุกข์มีแต่ความเครียดกิเลสตัณหารู้แต่ความจำแต่ความจริงไม่มี จนถ้าไปกราบเณรอรหันต์พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทุกองค์ไม่สอนเลยต้องไปกราบเณรอรหันต์เจ็ดขวบให้สอนเนี่ยเณรอรหันต์เจ็ดขวบว่าสอนเนี่ยว่าเนี่ยให้ปิดสำรวมถ้าห้าประตูตาหูจมูกลิ้นกายเปิดประตูใจร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดออกหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำลายเข้าไปที่ใจเลยเปิดเข้าไปถึงใจเปิดที่ใจให้มันรู้ว่าในใจแท้ๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ จับตัวเหี้ยมันให้ได้ให้หมดเนี่ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยที่อะไรเรื่องราวแต่หนไหนตั้งแต่ความรักความชังความเกลียดชังคับแค้นใจน้อยเนื้อต่ำใจความกลัวความทุกข์เนี่ยหลายคนพอเปิดออกมาหน่อยพอความทุกข์โผล่มาหน่อยกลัวกดไว้อีกปิดไว้อีกมีความทุกข์ความไม่สบายใจโผล่มาหน่อยปิดไว้อีกกดไว้อีกอย่างเนี้ยมันไม่ทุบไหปลาร้าให้แตกมันหมัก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 ไว้แล้วก็ปิดไว้ไม่ปล่อยให้ตัวเหี้ยมันออกมาปล่อยมันออก ปิดรูไว้ตัวเหี้ยไว้มันก็ออกลูกออกหลาน เป็นคอกเป็นตระกูลโอ้ยตายอย่างนี้ว่างอย่างเดียวไม่ยึดอะไรไม่คิดอะไรใจว่างใจว่างสุดท้าย เปิดไอ้ไอ้ไอ้ไหปลาร้าที่ว่างเปล่ามันไม่ว่างอะที่ มีแต่ ปลาไหลปลาร้าเน่ามีตัวตัวเหี้ยไหลออกมาเต็มเลยเนี่ย ที่เณรหลานเจ็ดขวบนั่นให้ทำไอ้ปิดสำรวมสัประตูตาหูจมูกลิ้นกายเหลือประตูใจทำลายมันทลายมันเข้าไปเลยที่เนี่ยทำลายประตูใจเข้าไปที่ใจเนี่ยแล้วก็จับตัวเหี้ยที่ใจเพราะว่าตัวเหี้ยทั้งหมดมันก็เกิดที่ใจ มันเกิดเกิดที่ใจ ตัวเหี้ยกิเลสตัณหามันก็เกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจ สติปัญญามันก็เกิดที่ใจดับที่ใจเนี่ยสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันก็เกิดที่ใจ เนี่ยมันก็เกิดที่ใจดับที่ใจแม้แต่สติสมาธิปัญญามันก็เกิดที่ใจดับที่ใจ แต่มันรู้เท่าทันกิเลสตัณหาที่เกิดที่ใจดับที่ใจมันสู้กันที่ใจเนี่ยต่อสู้กันที่ใจระหว่างสติปัญญากับกิเลสตัณหาเนี่ยมันสู้กันที่ใจนั่นแหละหลวงปู่ทาอาจารย์สมภารแม่ครูอาจารย์ยังว่าสติตั้งที่ใจรู้ที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจสติตั้งที่ใจ รู้อยู่ปัจจุบันรู้ไม่ติดไม่ยึดในปัจจุบันรู้แล้วติดเนี่ยรู้แล้วติดแล้วยึดเนี่ยก็จะเป็นสมมุติเป็นกิเลสตัณหาเป็นทุกข์เรื่อยไป รู้แล้วไม่ติดแล้วไม่ยึดเนี่ยไม่มีรู้แล้วไม่มีตัวตนไปติดไปยึดไม่มีผู้ไม่มีตัวตนของผู้ติดผู้ยึดเนี่ยก็จะเป็นวิมุตติเป็นนิพพานเรื่อยไปเนี่ย รู้แล้วติดมีตัวตนผู้ติดยึดก็จะเป็นกิเลสตัณหาเป็นสมมุติเป็นทุกข์เรื่อยไปรู้แล้วไม่มีตัวตนไปติดไปยึดเนี่ยไม่ยึดเป็นตัวเป็นตนไม่ยึดเป็นตัวเราเป็นของเราอ่ะก็จะ เป็นวิมุตติเป็นนิพพานเรื่อยไปก็อยู่ตรงรู้รู้ปัจจุบันละปัจจุบันรู้ปัจจุบันไม่ติดไม่ยึดในปัจจุบันนี่แหละสติสัมปชัญญะที่ฝึกเนตชิก็คือฝึกเนี่ยปัจจุบันขณะปัจจุบันธรรมปัจจุบันธรรมก็ปัจจุบันขณะเนี่ยธรรมะธรรมโมมีแต่ปัจจุบันปัจจุบันรู้จักปัจจุบันแล้วไม่มีอะไรเป็นธรรมเนี่ย เพราะฉะนั้นอดีตหลงอดีตเป็นธรรมเมาหลงอนาคตเป็นธรรมเมา เรื่องราวแต่หนไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็มาหมักเป็นไหปลาร้าเน่าไม่ยอมปล่อยออกแล้วก็มาอยู่กับใจว่างสบายไม่คิดอะไรมาอยู่วัดใจสบายแต่พอกัน ไอ้จี้เข้าไปจริงๆสอบถามซักเอามาซักเขาจริงๆก็บอกว่ามันสบาย มีมีผัวมีเมียผัวเขาก็เอาใจทุกประการเอาใจทุกอย่างผัวเอาใจทุกอย่างดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ น่ารักทุกอย่างลูกน่ารักทุกอย่างหลานน่ารักทุกอย่าง แล้วทำไมบอกว่าเป็นทุกข์เขาดีไปหมดเลยเขาดีไปหมด แต่จริงๆพอซักไซ้ไล่เรียงเข้าไปยิงบ่อน้ำตาแตก แต่ละคนมันกลบความจริงเอาไว้มันไม่จริงเป็นความลวงหลอกลวงเนี่ย มันไม่จริงมันเลยไม่พบความจริงเพราะสัจธรรมสัจธรรมแปลว่าความจริง เมื่อความลวงมาบังความจริงซะแล้วมันก็เลยไม่พบความจริงเพราะมันเป็นความลวง เพราะเจ้าตัวโกหกตัวเองโกหกโกหกพุทธเจ้าโกหกพ่อแม่โกหกอาจารย์โกหกเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุปอนุคนทันสรรพสัตว์หรือเรียกว่าคนจีนก็เรียกโกหกฟ้าดิน เนี่ยมันไม่ซื่อตรงไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรมไม่ซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าทุจริตพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกได้ชื่อว่าเป็นผู้สุจริตซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีอคติสี่ไม่มีลำเอียงเพราะเพราะความรักความเกลียดชัง ความหลงแล้วก็ความกลัวความวิตกกังวลความเศร้าหมองเนี่ยไม่มี นั้น ปฏิบัติด้วยความซื่อตรงเนสชิกเนี่ย มันเป็นไม้ตายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยเนสชิกเนี่ยมีสติตื่นรู้ทุกปัจจุบันขณะ สมบูรณ์อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่าเป็นพุทโธพุทธะพุทโธพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นผู้ตื่นรู้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ในทุกปัจจุบันขณะเป็นผู้มีสติตื่นรู้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ในทุกปัจจุบันขณะ ไม่หลงอดีตไม่หลงอนาคตไม่ติดในปัจจุบัน ก็จะเป็นนิพพานเป็นวิมุตติเป็นนิพพานเรื่อยไปเนี่ยทุกปัจจุบันขณะ ก็ให้ปฏิบัติอยู่อย่างเนี้ยเนตชิเนตชิก็คือเว้น เว้นอริยบทนอนเหลือแต่ยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งแต่ยืนเดินนั่งไม่ใช่มีเจตนานั่งหลับทั้งคืนแล้วก็พอ พอรุ่งอรุณก็เอาตื่นมา แล้วก็ออกไปบิณฑบาตแล้วก็ตื่นมาแล้วไปทำกับข้าวสวดมนต์อันนี้มันไม่ใช่เนสชิก ก็ให้รู้ว่าจะปฏิบัติเนสชิกก็ มันก็ปฏิบัติอย่างไรเมื่อทุกท่านตั้งใจแน่วแน่ ปฏิบัติเนสชิกกันต่อเนื่องกันหลายวันหลายคืนกันมาเนี่ย มันก็ถือเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่แล้วไม่มีบุญอะไรใหญ่เท่านี้แล้วพระเจ้าตรัสว่าบุญที่เกิดจากการปฏิบัติเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเนี่ยเป็นการตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้าเป็นเลิศที่สุดแล้วไม่มีการตอบแทนคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันใดที่เลิศประเสริฐเท่าการประพฤติปฏิบัติบูชาการตอบแทนคุณด้วยด้วยเครื่องหอมด้วยด้วยปัจจัยทายทานต่างๆเนี่ยยังไม่เท่าการปฏิบัติบูชาอันเนี้ยการที่ท่านปฏิบัติบูชาได้ในสชิเว้นอิริยาบถนอนยืนเหลือแต่ยืนเดินนั่งมีสติตื่นรู้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ได้การปฏิบัติเช่นนี้ได้บุญกุศลสูงสุด ว่าบุญกุศลใดๆเพราะได้เป็นประโยชน์แก่ตนท่านเองเมื่อท่านพ้นทุกข์แล้วบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วท่านก็จะ สามารถแผ่ความทุกข์ ความพ้นทุกข์ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายจากจิตถึงจิตจากใจถึงใจ แผ่จากใจถึงใจเป็นเมตตาอัปปมัญญาไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกโลกธาตุทุกอนันตจักรวาลไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจากใจที่ไร้ตัวตน เนี่ยใจที่ไร้ตัวตนก็จะไร้ผู้ยึดถ้ามีตัวตนก็จะมีผู้ยึดมีผู้ทุกข์ไม่มีตัวตนก็ไม่มีผู้ยึด ไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาไม่มีผู้ทุกข์ถ้าใจมีตัวตนมีตัวตนมีตัวเราของเราฝังไว้ในใจใจมันมีอะไรให้ฝังได้แต่เพราะความเข้าใจผิดความไม่รู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอวิชชาก็คิดว่าอะไรก็มาฝังไว้ในใจใจเลยกลายเป็นไหปลาร้าว่างเปล่าแล้วเอาปลาร้าเน่ามาฝังเอาเรื่องเราในอดีตทั้งหมดเรื่องราวกังวลในอนาคตในปัจจุบันติดอยู่ในความรักความชังมาเป็นไหปลาร้ามาเป็นปลาร้าหมักไว้ในไหเนี่ย อันเนี้ยมันก็เลยไม่เข้าไม่ถึงใจที่บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีผู้ดูไม่มีผู้รู้ไม่มีผู้ยึดไม่มีผู้อยากไม่มีผู้เป็นเจ้าของ ก็ไม่มีผู้ทุกข์ นั่นแน่ ปฏิบัติก็ให้รู้ว่าอะไรเป็นเป็นธรรม อะไรไม่เป็นธรรม ไม่ใช่ ไปตามตามกิเลสตัณหาของเจ้าตัวให้ปฏิบัติตามธรรมเรียกว่ากินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรม ยืนเดินนั่งนอนก็เป็นธรรมหมดแล้วสุดท้ายก็ตายไปกับธรรมไม่ใช่ว่าเอาจะไปปฏิบัติธรรมก็แค่นั่งสมาธิหลับตานี่ถือว่าปฏิบัติธรรม เออแล้วก็เดินจงกรมก็ว่าเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่มันคือสติสัมปชัญญะ ตื่นรู้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกปัจจุบันไม่ติดไม่ยึดอะไรทั้งอดีตทั้งปัจจุบันและอนาคต ไม่ติดไม่ยึดได้แต่รับรู้รับทราบไม่ติดไม่ยึดสักอย่างเดียวรู้ซื่อๆหรือสักแต่ว่ารู้นั่นแหละไม่มีตัวตนของผู้รู้ไม่มีก็ไม่มีตัวตนของผู้ติดผู้ยึด นั่นแหละคือพระนิพพานพระนิพพานก็คือสิ้นกิเลสไม่มีตัวตนของผู้ติดผู้ยึดมันก็ไม่มีกิเลสตัณหาพระนิพพานก็คือสิ้นกิเลสนั่นแหละเรียกว่าพระนิพพานหรือสิ้นตัณหานั่นแหละเรียกว่านิพพาน ไม่ใช่นิพพานมีเราไปได้ ในสภาวะว่าไม่คิดอะไรเออเออ ว่างโล่งโปร่งบางไม่คิดอะไรเออเออนิพพาน แล้วก็ว่างทำเป็นตัวเราไม่มีทำให้ตัวเราไม่มีเป็นความว่างไปหมดนะไม่ใช่อันนั้นมันไม่ใช่นิพพานนะมันมโนมโนเป็นมโนมันเป็นความลวงไม่ใช่ความจริงนิพพานมันคือความจริง ความจริงที่สิ้นกิเลสหรือสิ้นตัณหาก็คือสิ้นทุกข์พ้นทุกข์ ภาษาสมมุติเรียกว่านิพพานสมมุตินะพ่อแม่ครูอาจารย์เรียกว่าภาษาสมมุติเรียกว่านิพพานไม่ใช่เราได้นิพพานเป็นสมมุติ เป็นภาษาสมมุติ เรียกว่า นิพพานก็คือนิพพานที่ใน พระไตรปิฎกในพระสูตร ที่ก็ถามพระสารีบุตรว่า อะไรเรียกว่านิพพานพระสารีบุตรว่าความสิ้นกิเลสเนี่ยเรียกว่านิพพาน เอวังก็มีได้ประการละชนี